วันนี้ก็มีกล้วยไม้สายพันธุ์แท้นะครับ ก็คือไม้ที่ยังไม่ได้ ผสมคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ ก็เป็นเรียกว่าไม้ป่าก็ได้นะครับ คือเอื้องเข็มแสดนะครับ ดอกสีส้มเนี่ยครับ ดูการเลี้ยงนะครับ จะไม่ยากเลยครับตัวนี้ ให้รากของเขาห้อยยาวลงไปเลยนะครับ แข็งนะครับ แต่การเลี้ยงให้รากห้อยลงไปแบบนี้เนี่ย สำคัญคือเราจะต้องพยายามรดน้ำให้เขาบ่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งสัก2ครั้งก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าที่ไหนอากาศร้อนแรงมากก็อาจจะ ต้องแทบทุกวันนะครับ ทางที่ดีเนี่ยถ้าไม่มีเวลานะครับ ก็เอาไป มัดติดกับต้นไม้เลย แต่ต้องเป็นต้นไม้ที่มี แสงแดดส่องถึงนะครับ มีลมโกรก ก็ดูลักษณะของรากนะครับ ถ้าแขวนแบบนี้เนี่ยรากเขาจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ เวลารดน้ำก็ใช้พวก ฟอกกี้สเปรย์อะไรพวกนี้นะครับ ก็พ่นจน รากเป็นสีเขียวนะครับ บางคนบอกว่าผมรดน้ำทุกวันครับ ตักด้วยขันราดตุ่มๆๆลงไป กล้วยไม้มันไม่อิ่มนะครับ คือต้อง ค่อยๆกินนะครับ ค่อยๆกินให้ต้นไม้ค่อยๆกิน เมื่อรากของเขาเปลี่ยนจากสีขาวขุ่นๆเป็นสีเขียวเนี่ย เมื่อนั้นคือกล้วยไม้จะเริ่มอิ่มน้ำแล้วนะครับ ถ้าเราให้ไม่อิ่มเนี่ย ผลเสียที่จะตามมาก็คือ เขาจะเริ่ม ทิ้งใบนะครับ จะ ใบล่างๆเนี่ยจะทยอยแห้ง ลงไปนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่า ทำไมอยู่ร้านกล้วยไม้เนี่ย สวยจังพอเอามาที่บ้าน แห้งบ้างไม่ออกดอกบ้างคือ ให้น้ำไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าอยู่ตามต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมี ความชื้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ในเมืองเนี่ยก็ ต้อง ให้น้ำช่วยเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ให้ดอกปีละครั้งนะครับ แต่มักจะหลงฤดูนะครับ ก็ เห็นบ่อยนะครับที่มาปีละ 2-3 ครั้ง เอื้องเข็มแสดนะครับ เลี้ยงไม่ยากครับ